รับเข้าสู่การจัดอบรม หัวข้อมาตรฐานรายงานทางการเงินไทยและทิศทางเข้าสู่
ท่านวิทยากร และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานสัมมนาทุกท่าน ในนามของคณะบัญชีขอขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาทางวิชาการ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีการ ในวันนี้นะครับ
ที่เป็นบริษัทกลุ่มน้ำมัน นะครับ ปีนั้นราคาน้ำมันในตลาดโลกมันตกลงไปเยอะแยะเลยนะครับแล้วบริษัทย่อยบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับพี่ซื้อเข้ามานะครับ แล้วปรากฏว่าซื้อเข้ามาได้แค่ 45% เองนะครับอีก 55% เนี่ยเป็นของส่วนได้เสียที่ไม่มีรัฐควบคุม นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับดรปัญญาสัมฤทธิ์ประดิษฐ์นะครับ ผมอยากจะถามว่าบุคลิกของนักบัญชีทั่วไปนี่จะเป็นยังไงนะครับท่าน
ก็ อันดับที่1เลยนะครับก็ต้องมีความรู้ความสามารถนะครับจริงๆเนี่ย ขณะนี้นะครับเราก็มีพวกจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องบอกว่าเรากำหนดไว้ตามจรรยาบรรณวิชาชีพว่าต้องมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ เข้าใจธุรกิจนะครับที่เราจะไปทำงานกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งโลกจริงนะครับก็คือธุรกิจจริงๆกันที่ทำงานกันหรือว่าโลกเสมือนก็คือโลกของไซเบอร์ต่างๆนะครับโลกทางอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็สุดท้ายเลยก็ที่สำคัญที่สุดกว่านั้นเลยก็คือต้องมีเรื่องจริยธรรมนะครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับนักบัญชีที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะ AEC เนี่ยนะ อาจารย์จะแนะนำยังไงกับนักบัญชีกลุ่มนี้ดีครับ
โอเค ก็คืออันดับที่1เลยก็คือบอกว่าเราคงจะอยู่ในบ้านเราเฉยๆไม่ได้นะครับก็คงต้องรู้ภาษาอังกฤษนะครับ รู้ไปถึงบาฮาษาอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับบรูไนเขาใช้ภาษาเดียวกันนะครับเวียดนามเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับพม่านะครับเมียนมาเนี่ยนะครับเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ คุยกับเขานะครับให้เข้าใจนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยความรู้พื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปปรับเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าไปอยู่ในประเทศของเขานะครับใช้ทรัพยากรเขากฎหมายเขาเป็นยังไงนะครับต้องทราบพวกนั้นนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกัน เราเป็น AEC ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลกนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องไปดูว่า AEC ปรับไปยังไงกับโลกด้วยเหมือนกันนะครับเตรียมพร้อมอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ในตอนนี้นะครับถ้าเทียบกันใน10ประเทศนะครับเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่ม6ประเทศแรกที่เข้าใน AEC ก่อนกับกลุ่ม CLMV นะครับก็คือแกมโบเดียเมียนมานะครับลาวและเวียดนามนะครับ CLMV นะครับ กลุ่มหลังเนี่ยนะครับเขาจะมีพัฒนาการที่ช้ากว่าแต่ว่าการรับมาตรฐานบัญชีอะไรพวกนี้นะครับการปฏิบัติงานก็จะง่ายกว่านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันกลุ่มหลังเนี่ยนะครับก็จะมีกฎเกณฑ์ของประเทศเยอะกว่ากลุ่มแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะไปเนี่ยนะครับโอกาสเนี่ยนะครับที่เราจะได้เนี่ยนะครับก็คือการเข้าไปในกลุ่มหลังนะครับเพราะว่านักบัญชีเขาเนี่ยจำนวนก็จะน้อยกว่าเรานะครับ จำนวนนักบัญชีในประเทศเราเนี่ยนะครับเทียบกับประชากรทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีเป็นประมาณเป็นหลักร้อยเทียบกับร้อยคนเทียบกับล้านคนอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่เขาเนี่ยอาจจะมีสัก3คนเทียบกับล้านคนอย่างเงี้ยนะครับประชากรเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของเราก็คือเข้าไปที่กลุ่มนี้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องภาษานะครับเรื่องวัฒนธรรมเป็นอีกเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับที่เราควรจะต้องสนใจนะครับวันหยุดนะครับหรือว่าการที่บอกว่าการยอมรับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะมีประเด็นที่ ต้องให้พิจารณากันมากมายทีเดียวนะครับอย่างเช่นบอกว่า หยุดตรุษจีนสมมุติว่า หรือว่าวันหยุดที่เป็น วันหยุดวันแรงงานอย่างเงี้ยนะครับถ้าพี่ไปมาเลหรือถ้า ท่านผู้สนใจประกอบการนะครับไปมาเลไปเวียดนามนะครับท่านอาจจะไม่เจอใครเลยทุกคนหยุดงานไปหมดเลยไปท่องเที่ยวมีเทศกาลอะไรนู่นนี่นั่นหมดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเข้าไปในจังหวะไหนนะครับก็ต้องศึกษานะครับสภาพแวดล้อมภูมิประเทศต่างๆนะครับกฎระเบียบในการปฏิบัติงานกฎหมายบัญชีมีอยู่กี่ประเทศนะครับของบ้านเราเพิ่งมีตอนปี 2543 นี้เป็นต้นนะครับมีมากมายที่ควรจะต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆขอแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มทางด้านของการใช้ชีวิตนะครับก็คือต้องรู้วัฒนธรรมรู้ภาษานะครับกลุ่มของกฎระเบียบการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเขาด้วยเหมือนกันนะครับไปใช้ทรัพยากรของประเทศเขาจะอยู่ยังไงให้เขาบอกว่าให้เขาอยู่แล้วเขาไม่ อยู่แล้วมีความสุขทั้งสองฝ่ายก็คือเราไปลงทุนเราก็ทำให้กลุ่มของ AEC เราพัฒนาขึ้นไปด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ได้ผลประกอบการนะครับได้ผลประกอบการก็ได้สร้างงานได้ทำให้คนของเรามีประสบการณ์ในต่างประเทศมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ วงวิชาชีพก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเตรียมพร้อมตรงนี้นะครับก็คือ สำหรับท่านที่ยังศึกษาอยู่นะครับมีโอกาสศึกษาภาษาเพิ่มเติมได้ก็ศึกษาภาษาเพิ่มเติมไปนะครับมหาวิทยาลัยก็อาจจะต้องมี ภาษาหลักๆเหล่านั้นนะครับในกลุ่มอาเซียนออกมาให้ศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูโอกาสในการทำงานนะครับดูวิธีการปรับตัวนะครับ ก็ อะไรที่ คิดว่าทำแล้วไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดระเบียบภาษีไม่ผิด มาตรฐานนะครับไม่ผิดเรื่องศาสนานะครับก็ปฏิบัติไปแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นกับ AEC ทั้งหมดโดยตรงนะครับ